รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมคณะทำงานเร่งรัดการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนโดยระบุสามารถเซ็นสัญญาได้ครบทุกแห่งภายในต้นเดือนกันยายน พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมคณะทำงานเร่งรัดการก่อสร้างสถานีตำรวจที่อยู่ระหว่างระงับการก่อสร้างจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก แห่งทั่วประเทศ โดยเปิดเผยว่าขณะนี้การดำเนินการโรงพักทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แห่งที่ได้กำหนดจัดตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางหรือ ที โอ อาร์ มีความคืบหน้าตามแผนที่วางไว้ได้ผู้ประมูลประกวดราคาเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ สี่ แห่งประมูลได้ต่ำกว่างบประมาณที่ตั้งไว้ส่วนสถานีอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แห่งได้ขายแบบจัดสร้างเรียบร้อยซึ่งภายในเดือนสิงหาคมจะยื่นซองประมูลได้ก่อนส่งมอบให้สำนักงบประมาณพิจารณาเห็นชอบก่อนดำเนินการจัดสร้างต่อไปพร้อมย้ำด้วยว่าจะสามารถเซ็นสัญญาได้ครบทั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แห่งภายในต้นเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอน